อาการแฮงก์เป็นยังไงครับอยากฟังประสบการณ์มันก็จะแบบ ปวดหัวแหละปวดหัวครับรวมๆให้ฟังมันเป็นความหมายเดียวก็คือปวดหัวครับมันจะแบบตึ๊บๆปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อโอเคกูต้องไป mid lane ใช่ไหม ได้ดิเล่นอะไรดีวะคนดู Akshan ไหมไม่ได้เล่นนานแล้ววะตัวมันยังโหดอยู่ปะ Akshan ดีกว่าไม่ได้เล่นนานละ Akshan ต้องจัด rune ไงอะคนดูเชี่ยกูไม่รู้เนี่ยชิบหายละมันจะไม่ทันแล้วเนี่ยจัดมั่วๆไปแล้วประมาณนี้แล้วกันเอเรียถ้าฝึกไอต้องนิ่งขนาดไหนล่ะครับ เล่นบ่อยๆครับถ้าเราแบบอยากเป็น main ตัวนั้นจริงๆอ่ะเราเล่นบ่อยๆเว้ยแล้วก็ลงมือทำแล้วก็เล่นบ่อยๆแล้วก็ดูไฮไลท์แล้วก็ดู full game เรื่อยๆเว้ยเดี๋ยวมันจะซึมซับเองเชื่อผมดิถ้าคุณอยากเป็น main จริงๆอ่ะผมเชื่อว่าทำได้ นี่ Akshan อยู่ rank S บวกเลยเหรอเคมันคือเทพ top lane นี่หว่าอ๋อ Akshan มันต้องเอาเด้งโล่ไปนี่หว่าอ๋อโล่มันตัวมันได้โล่นี่หว่าผมเจอตัวอะไรก่อน ตัวที่มันโคตรน่ากลัวเลยคนดู เล่นแม่งเลยว่าอะไรโออ่ะเดี๋ยวตอนมีลมไม่เล่นฟาร์ม creep ก่อน อะไรครับคุณโออะไรครับคุณทำอะไร คุณทำอะไรคุณทำอะไร นี่ไงตีเบิ้ลพับพับพับ มาดิโอก็มาดินั่นจริงก็มาดิเมื่อกี้ยังเก๋าเลยไม่ใช่หรอฮะเมื่อกี้ยังเก๋าเลยอ๋อเหี้ยร้านมึงยังเฟล พี่เอ๋ยมัวแต่ตอดเขามีเนียนไม่ล้านเลยกูมาดิโอมาอีกดีมาอีกดีมาอีกดี ผมบอกแล้วผมเข้มมากเอ้าเหี้ยเฟลหมดเลยกู jungle มันจะมายังวะคนดู ก็มาดิโอ มาดิ ตุ๊ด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 แย่แค่ โคตรจะเมน เฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย5,000โหลด <laughs> ดีครับพี่เจมส์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ8-12ยาวเจอกูแน่ เจอกูแน่ปากปาก ปาบปาบปาบ ปาบปาบใครเขาฟาร์มกันมิเนียนอะไร้สาระ jungle คืออะไรนะโหดาเลียสเฮียอ๋อมันอยู่บนมันอยู่บนคนดู ลองมาล่ะโยลองมาล่ะ อุ้ยเชี่ย เชี่ยผมเปิดใช้ skill หมดเลย โอ้โห ยาโอแม่งเล่นผมละ มาดิโอมาดิมาดิ มาดิมาดิ เฮ้ยไม่ถึงเหรอวะ เฮ้ย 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 อืม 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 เฮ้ยโอ เฮ้ยโอมึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอโอคิดว่ากูไม่กล้าเหรอ บิดแข้งมาว่ะคนดูเอาไงดีวะกูไปละ มุมไหนที่ผมจะรอดวะคนดู มุมนี้ได้ปะ ขอร้อง โอเค โคตรเอาธรรมดาว่ะธรรมดายันหลังบ้านนะครับพี่เจมพี่ cancel skill ที่กดมาแล้วยังไม่ใช้ยังไงมันต้องเป็น quick cast แบบไม่แสดงระยะนะครับถึงจะสามารถ cancel ได้ใช่ไหมเนี่ยพอเราเล็งใช่ไหมเรากดคลิกขวาครับแค่นั้นแหละคลิกขวามันจะเป็นการ cancel ครับ แรกๆมันจะไม่ชินไว้เดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะชินเองครับคนดู เย็ดเค ของจริงเกินของจริงเกิน เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรมึงเลซินตลกแดกละ เอ้า what the fuck เฮ้ยมันเห็นผมปะเนี่ย มันเห็นผมนี่หว่า
Hello.
Heavy machine gun.
Akshan ไป ไม่ทันรถเฮียโคตรเศร้าเลย เวลารถได้เลยเฮียคืออะไรวะเข้ามาดิโอโคตรพร้อมอ่ะโคตรพร้อมอ่ะ มานามันเหลือมานามันเหลือมานามันเหลือ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิวะ อ่ะ เสียแฟลตแบบไม่ใช่เรื่องเมน Akshan
อะไรนะ
ดาเลียสอยู่นี่ครับ รับ wave ได้นะแบบนี้กูไม่ห่วงนะเว้ยมึงเอาได้นะเว้ย โอเคไม่เอาตามนั้นช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยไม่ค่อยเจอยาสูบแบบมีทุกเซิร์ฟครับยาโอเป็นตัวที่เล่นพร้อมความเสี่ยงครับผมจะเจอก็ไม่แปลก
Hello.
อ้าว อ้าว เอ้ากูไม่ได้รถอีกเหรอชักจะเหนื่อยใจแล้วนะ อยากลองวะล่ะดาเลียสอยากลองว่ะอยากโดนดึงว่ะ
Hello, motherfucker.
โคตรเอาเลยเฮีย ชิบหายละ ชิบหายละกูแตกละ อ๋อ ได้โอแทนรถแล้วไงเฮีย6 คิวแล้วอ่ะคนดู ตายไหมได้ไหม เรียบร้อยไม่ได้เฮียยาสู้โกดเหรอวะ <laughs> What the fuck ไอ้เหี้ยแล้วตันแค่กระจุกเดียวมึงไปโดนตันนะลีซินโอ้ตายแล้วงงไปหมดเลย ตั้งแต่โยนี้มาก็เลิกจับโอไปเลยใช่ครับโยนี้เนี่ยแหละความเสี่ยงน้อยกว่าโหดด้วยโหดไม่แพ้โอหรอกเอาจริงๆโยนี้ โอ้โหเหี้ย เฮ้ย
Hi.
โอ้โห โอ้โห สมมติว่าผมเมนป่ะ คุณผู้ชมคิดว่าผมของจริงป่ะต้องรองเท้าอะไรนะลืมอีกแล้วรองเท้าตีไว รองเท้าตีไวแล้วก็วีเอ็นเหรอแต่ฝั่งมันกายภาพหมดเลยนะกูต้องวีเอ็นจริงเหรอวะมันจำเป็นไหมคงจำเป็นแหละมั้งมันให้ออกผมออกเปลี่ยนจากวีเอ็นเป็นปืนแล้วกันปืนแล้วก็ไอครับแรง ระหว่างกด R กด E เพื่อสวยนะพี่จัดไปจัดไปครับผมโหนเนี่ยกับรีไวลูนคิงค่ะเฮ้ยใช่เหรอเขาเล่นลูนคิงกันเหรอ มึงโดนกูดาเลียส อ๋อ มันถอยเลยมันไม่กล้ากับผมอ่ะอาจารย์ไปแล้วมันเอาไก่มันเอาไก่คนดู ดาเลียสคงแบบเฮียอะไรวะมึงเฮียอะไรกูนักหนาเนี่ยกำลังไปจะเป็นคนช่วยมึงเอง กูมาแล้วเพื่อนใจเย็น
Hello.
เขาไม่เล่นฟิลเล่นคนเดียวอ๋อมันเป็น step ส่วนตัวเลยเหรอวะ step ลูนคิง ไม่ต้องออกพี่ขึ้นชิ้น full คีไปเลยไม่ต้องออกหมายถึงไม่ต้องออกลูนคิงหรือไม่ต้องออก VN เนี่ยถ้า full คีก็ปืนก็ได้นะใช่ปะมันก็ได้เหมือนกันปะ เพราะคีมันปืนมันก็ได้คีไงอะไรอะ อะไรอะ มึงเอาเวลาไปโซนมังกรไหมเนี่ยมึงมาช่วยมึงมาตีคีกับกูนะฮะลีซินกูงงมากเลยมึงเอาเวลาไปโซนมังกรไป โอ้โหดูมันโซนดิ map สว่างเจิดจ้าเลยเฮีย map เรามืดตึ๊บถ้ากูไม่ปักก็คือไม่มีอะไรแบบดูเลยอย่างเงี้ยเหรอวะไอ้เหี้ยงงแดก เอาโชว์ซะหน่อยดิเลซินโชว์ซะหน่อยดิ เอา
Heavy machine gun.
เดี๋ยวนะ12 คิวนี่คือผมคนเดียวทั้งทีมเลยวะเฮียผมแม่งโคตรสุดเลยวะ <laughs> กูอยู่คนเดียวทั้งทีมเลยนะนี่จริงจังมันอะ เฮ้ยบ้าน่ะ อ้าวเดี๋ยวนี่นารินนี่หว่า <laughs> ดูแต่รูปโปรไฟล์ตั้งนานนารินพี่เพิ่งเห็นว่าเป็นเราอะอ๋อเราเปลี่ยนรูป T1 ออกแล้วนี่หว่าโถ่เอ้ยเหี้ยพี่คิวคนเดียวเลยเว้ยทั้งทีมอะพี่โหดป่ะนารินชมพี่ดิขอสักหนึ่งบทเพลงชมแบบยังไงก็ได้ให้พี่พอใจอะแบบทีเดียวอยู่เลยพี่พอใจเลย มาดิวะโอ้เหี้ยก็มาดิวะ ก็มาดิวะก็มาดิวะ กูไปแล้วทำไมกูต้องมาเสียแฟดกับอะไรแบบนี้วะ ตายไหมกูว่ามึงตายวะ เอาแล้ววิ่งไปแล้วปา Sonic Wave กับหลังคืออะไรวะขอเหตุผล ไข่ใหญ่มากโอ้โหพอใจเลย ชื่นใจเลย ทีมกูจะอากาศจะไม่ฮิวกันเลยเหรอวะหรือพิษร้านเนี่ยเฮียกูสับสนไปหมดแล้วเนี่ย เอาปะล่ะเอามาดิเข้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 ามาดิ เฮียละ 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 ก็แค่จะพุ่งไปแย่เล่นเองอ่ะทำไมต้องทำกันได้ลงคอ เฮ้ย เอ้ยไม่รอดรอดรอดเออกูจะเอาคอนเทนต์ดีดีดีรอดรอดพวกมึงจงรอดดีกูทีคนเดียวนั่นแหละทั้งทีมอ่ะ <laughs> อีก4คนออกไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวพี่เจมส์จัดการเองเป็นยังไงล่ะไม่น่าห้าวเลย รอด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 หนีไปเรื่อยๆรอดรอด สวยคิวแม่งคนเดียวไอ้เหี้ยเราคิวคนเดียวคนดู สวยสวยสวยเวงกูมาแล้วผมจะจัดการมันเอง จัดการดีมันเอง อ๋อ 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 ผมจะแตกหลายทีแล้วเนี่ยผมชักจะไม่ไหวละวินวอล์กไป เฮ้ยจีนมันกลับบ้านว่ะคนดู สวยกูจะเป็นผู้แบบว่าคิวคนเดียวผู้โดดเดี่ยวแบบนี้ทั้งเกมจริงๆเหรอวะ โอ้โหออกเกมไปแล้วด้วย ผมไม่น่ารอดแล้ววะคนดู ลาก่อน แล้วกูก็น่าจะเป็นผู้เดียวที่ตายคนเดียวทั้งทีมด้วยเหี้ยหน้าที่ผมมันไม่ใช่มายืนเลนแบบนี้แล้วว่ะมันอ้อมมาดักตบผมอ่ะเหี้ยผม ปะหาไรค่าดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะลีซินออกตีกระจายชิ้นแรกเหรอ เชี่ยแม่งโคตรเท่เลยว่ะลีซินมึงแม่งโคตรเท่เลยว่ะ เรียบร้อยฮะ
Surprise, motherfucker.
อุ้ยเฮีย เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ
Hello.
อ๋อ พันโกเบบี้พันโกเบบี้ ไม่ได้รถอีกอะไอ้เหี้ย คืออะไรของบิดแข่งวะกลับดีกว่า นอกจากผมจะคิวคนเดียวผมก็ตายอยู่คนเดียวด้วยนะคนดูเอาจริง
Hello.
เอา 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 บอกตามตรงว่างง บอกตามตรงว่างงปะเรายอมเหอะ คือแบบมันโดนอิลิเลียปั่นหัวเว้ยช็อตนั้นอะคืออิลิเลียมันยืนนิ่งไงลีซินมันก็เลยโอ้ Sonic Wave แล้วมันก็ขยับพอดี ก็แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยแล้วมันก็เลยแบบ combo รวนเลยเหี้ยแต่ที่มันเข้าไปประชิดตัวใช่ไหมมันก็แค่กด ulti เว้ยกด ulti แล้วก็ท่าแรกใช่ปะก็ได้แล้วก็ได้หนึ่ง combo แล้ว ไอ้อิลิเลียแม่ง12 12เลยวะ
Hello.
ก็ต้นเกมมาโดนผมกดยับเลยนะสุดท้ายมันก็เกิดเนี่ยคุณผู้ชมดูดิไอ้เหี้ยแม่ง11-7ได้ไงก็ไม่รู้เว้ยเอาเรื่องเกินว่ะเกินไป Come on baby yeah ไปละเหี้ย ได้อีแล้วว่าคนดู แต่ได้ตอนนี้มันจะไปมีความหมายอะไร ฟีเจอร์ ผมว่าผมต้องฟาไซว่ะเฮียผมจะได้ยิง ulti เนี่ยผมไม่ได้ยิง ulti เลยพอมันแฟดไปเมื่อกี้นะถ้ามันแฟดหนีบิดแข้งแล้วผมแบบเปิดฟาไซยิง ulti อัดไปมันน่าจะตายว่ะเปลี่ยนเป็นฟาไซก่อน มาดิวะไอริเลียสัตว์ก็มาดิวะก็มาดิแน่จริงก็เข้ามาดิ อยากเล่น top lane ว่ะเกมหน้าผมไปเล่น top lane ดีกว่าผมอยากเล่นควินน่ะอยากเล่นควินน่ะคนดู แบบแก๊งแม่งเดียวแม่งทำเฮียแล้ววันๆอ่ะ โอ้โหเอ้า งงปะงงนะ ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ เอามาดิเล่นมาดิ ไอ้เหี้ยเราไม่มีคนนำไปอ่ะ ยี่เราไม่มีคนนำไปอ่ะไม่งั้นได้แล้วเนี่ย ตัดซับเทนอันใหญ่ ชิ้นสุดท้ายออกอะไรดีคนดูผมอ๋อออกเจาะอันนี้ปะเจาะแท้งแม่งเลยที่เอามาตีลีเลียเลือดมันหนาวะหนาแบบหนาได้ใจเลยอะหรือว่าออก slow ดีวะสองทางเลือกอะเจาะที่มันเป็นแบบว่าเจาะ slow อะกับเจาะแท้งอะเจาะแบบว่าติดคีอะเอาไหนดีวะคนดูเอาสองชิ้นเนี้ยพอ สู้มันดิ อย่าไปยอม bro Yeah yeah bro yeah bro ลูนคิงไหมพี่ไม่เอาลูนคิงไม่เอาไม่เฟี้ยวผมจะเอาแค่สองชิ้นนั้นเลยผมไม่เลือกแค่สองชิ้นนั้นคนดูช่วยเลือกหน่อย ไปละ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  ไป ละจ้าไปละจ้า จ่อขี้เหรออ๋อสโลไม่ค่อยช่วยโอเคงั้นก็ตามนั้นจัดไปมาเลยวะไอเรือกูยิงให้หน้ายู่เลยเฮีย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มาดิวะ ดู damage ผมสักก่อนดู damage ผมสัก งงไปดิ งงไปดิเบเบ้เบเบ้เบเบ้ เบเบ้เบเบ้
Here we go!
เอ้ยอ้า อ้า อ้า ผมกะโหนแซวมันเล่นๆน่ะคนดูคือกะแบบโหนไปปุ๊บแล้วก็ออกมาแล้วบีแข็งก็ดึงว่าวอะไรเงี้ยที่ผมคิดไว้อะคือแบบว่ามันคือแบบนั้นอะ อย่างนี้สินะที่เรียกว่าโยนเฮีย late game แล้วยังจะมาติดเล่นอีกจะมาลงมาเล่นอะไรวะ นี่เราเล่นกัน 4-5 นะเนี่ยคนดูเราเล่นกัน 4-5 นะเนี่ย แค่การบ้านกูก็เหนื่อยชิบหายแล้วนะ บอกเลยว่าโคตรเท่ เรียบร้อยฮะ
Hello.
ไอ้เหี้ยมันเอ็นแล้วว่าคนดู กันไงอ่ะกันไงอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่มีหัวอ้า เหี้ยกูเพิ่งเห็นลีซิน0-16ไอ้เหี้ยเหี้ยผมเพิ่งเห็นสกอร์ลีซินด้วยคนดูดูดิก็แต่ทุเรศอ่ะนอกจาก 4-5 ไม่พอนะไอ้เหี้ยลีซิน 0-16 อ่ะ22 kill โดยที่ assist 0นะคนดูคือผมก็ไม่ได้ลาดขนาดนั้นปะวะเหี้ยไม่รู้ว่ะดูดิ ไอ้เหี้ยดาวเดเบตดูทีมกูไม่ได้เหี้ยอะไรกันเลย <laughs> สี่คนที่เราเล่นอะไรกันอยู่อะฮะก็ดูลองบอกผมหน่อยดิผมเล่นอะไรอยู่อะเนี่ย
Dear friends, please stop dying.